DrToyสปอยล์ธุรกิจ ความรู้ทางธุรกิจสดใหม่เสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณ วิกฤตCOVID-19 เมื่อตัวการรายใหญ่เข้าใจเศรษฐศาสตร์กับการกักตุนสินค้าเพื่อสร้างกำไร เรากำลังอยู่ในช่วงของวิกฤตการณ์โรคระบาดอย่างCOVID-19 ไม่ใช่ว่าโลกไม่เคยเจอสถานการณ์เหล่านี้ หลายร้อยปีเราพบกับโรคห่าและโรคไข้หวัดที่พรากชีวิตประชากรโลกไปจำนวนมาก โลกอาจเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมา แต่คนในยุคนี้กำลังเผชิญกับCOVID-19 มันจึงเป็นเรื่องใหม่ของคนยุคนี้ เมื่อสถานการณ์เกิดจึงมีบางสิ่งผุดออกมาให้ได้เห็นและพบเจอในแต่ละวัน เช่นเดียวกันกับการกักตุนหน้ากากอนามัย ที่ทำให้ประชาชนชาวไทยลำบากเหลือเกินในการหาหน้ากากมาเพื่อป้องกันตนเองจากโรคระบาด ประเทศไทยมีกำลังการผลิตหน้ากากอนามัยถึง 1.35 ล้านชิ้นต่อวัน หรือในระยะเวลา 1 ปี สามารถผลิตได้ 492.75 ล้านชิ้น หากพิจารณาเทียบกับจำนวนประชากรชาวไทยที่มีประมาณ 67 ล้านคน ทำให้จากจำนวนความสามารถของกำลังการผลิต คนไทยจะมีหน้ากากใช้ทุกคนเพียงปีละ 7.35 ชิ้นหรือ 7 ชิ้นต่อปี นั่นเป็นตัวเลขที่ไม่เพียงพอและไม่มีทางที่จะพอให้คนไทยได้ใช้ทุกวันตลอดทั้งปี การจะเพิ่มกำลังการผลิตไม่ใช่เรื่องเล่นๆสำหรับประเทศไทยที่ใช้แรงงานคนในการผลิตเป็นหลักในอุตสาหกรรมหน้ากากอนามัย การเพิ่มกำลังการผลิตเท่ากับต้นทุนทางตรงจากค่าแรงงานที่จะเกิดขึ้น ไม่นับรวมต้นทุนการสูญเสียอีกมากที่จะเกิดขึ้นในระยะแรกของการเพิ่มจำนวนแรงงานในระบบ หน้ากากอนามัยจึงมีไม่เพียงพอสำหรับทุกคน จุดนี้ภาครัฐหรือหน่วยงานต่างๆรู้ดี และการสร้างกำไรให้เกิดขึ้นไม่ใช่การขายหน้าโรงงานหรือใน Ex-Work ในวงเล็บ ราคาขายณหน้าโรงงานไม่รวมค่าส่งค่าประกัน ซึ่งราคาจะต่ำที่สุด การทำกำไรที่ดีที่สุดมันคือการขายปลีก หรือการขายให้กับ end user ผู้บริโภคขั้นสุดท้าย ก็คือพวกคนแบบเราๆนี่แหละที่ซื้อใช้กันรายวัน เรื่องนี้ในระบบเศรษฐศาสตร์หรือ supply chain เป็นเรื่องปกติ เมื่อมีการเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆตาม supply chain มูลค่าหรือคุณค่าในแต่ละจุดจะถูกเพิ่มขึ้น ราคาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนั่นเอง คำถามถูกตั้งขึ้นว่า เมื่อรู้อยู่แล้วว่าหน้ากากอนามัยมีไม่เพียงพอและแท้จริงแล้วมันกันCOVID-19 ไม่ได้ ในขณะที่คุณหมอและพยาบาลจำเป็นต้องใช้ เพื่อป้องกันละอองฝอยในการทำหัตถการให้กับผู้ป่วย หรือผู้มาใช้บริการในโรงพยาบาล ทำไมหน่วยงานรัฐไม่ให้ความรู้ประชาชน เพื่อให้หันไปใช้หน้ากากประเภทอื่นๆ ตั้งแต่แรก ทำไมปล่อยให้คลุมเครือจนเกิดการกักตุนและเกิดการดีดตัวของราคาหน้ากากอนามัยจากชิ้นละ 2.5 ไปสู่ 25 บาทหรือกว่า 10 เท่า ทั้งหมดนี้ตอบได้ชัดเจนทางเดียวคือ ให้เกิดกลไกของตลาดและทำให้ราคามันปรับตัวขึ้นตามกลไก คนที่ได้เปรียบคือ คนที่รู้ว่าราคามันจะขึ้น และขายหน้ากากอนามัยได้ตอนราคาขึ้นไปแตะระดับบนสุด หรือเกือบบนสุด ตามหลักเศรษฐศาสตร์ในแบบพื้นฐานทั่วไป มันคือทฤษฎีของการเลือก มนุษย์ทุกคนย่อมมีทางเลือกที่ดีที่สุดให้ตนเอง โดยเปรียบเทียบต้นทุนที่ต้องเสีย รวมถึงต้นทุนเสียโอกาสที่เกิดขึ้น เพื่อเลือกทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด นี่คือรากของเศรษฐศาสตร์ และทางเลือกนั้นจะอยู่ตรงจุดของดุลยภาพระหว่าง demand และ supply กล่าวคือทุกคนยอมที่จะจ่ายเงินให้กับหน้ากากอนามัยถึงแม้ว่าจะแพง เพราะวิเคราะห์แล้วว่าการมีหน้ากากอนามัยใช้คือทางเลือกที่ดีกว่าการไม่มีใช้ การมีใช้มีต้นทุนคือเงินที่จะต้องจ่ายออกไปเพื่อซื้อหน้ากากอนามัยอาจจะแพงหน่อยแต่เมื่อเทียบกับต้นทุนเสียโอกาสของการไม่มีใช้ คือความเสี่ยงจะเป็นโรคโควิดที่อาจทำให้ต้องหยุดงานสูญเสียรายได้และอันตรายถึงชีวิต ต้นทุนการซื้อหน้ากากอนามัยจึงถูกกว่ามาก นอกจากนี้ทุกคนจะยอมจ่ายต้นทุนให้ได้มาซึ่งหน้ากากอนามัยในระดับราคาดุลยภาพของตนเอง คือราคาที่ตนเองจ่ายได้เพื่อแลกกับจำนวนหน้ากากอนามัยจำนวนหนึ่ง คนมีมากจึงสามารถซื้อได้ในปริมาณมากและถูกกว่าเล็กน้อย ขณะที่คนมีเงินน้อยต้องซื้อในปริมาณจำกัด เพื่อให้เงินที่มีในกระเป๋าพอที่จะจ่ายได้ เหตุการณ์ดังกล่าวมันจะเกิดขึ้นเพียงช่วงระยะเวลาอึดใจหนึ่งแค่นั้นสำหรับคนที่กักตุนในการทำกำไรคราวละมากๆ ดังนั้นคนที่รู้ว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นจึงได้เปรียบ แต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นและมันสามารถป้องกันหรือลดทอนผลที่จะเกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งแทรกแซงกลไกตลาดเพื่อให้มันเกิดขึ้นและหนักกว่าเดิม เพราะช่วงจังหวะอึดใจนี้แหละคือช่วงของการทำกำไร สถานการณ์นี้ก็ได้มาเกิดขึ้นกับกรณีของไข่ไก่ แต่ไม่มีทางที่จะหนักเท่าหน้ากากอนามัย เนื่องจากปริมาณความต้องการขายหรือ supply มีมากล้น ตัวเลือกในตลาดมีทดแทนเพียบ สินค้ามีระยะเวลาการเกิดเน่าเสียที่รวดเร็ว จึงไม่น่ากลัวและไม่น่าร้ายกาจเท่าหน้ากากอนามัย พวกเขาใช้หลักเศรษฐศาสตร์มาทำกำไรจากพวกเรา แต่พวกเขาลืมประเมินว่าเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมมนุษย์น่ากลัวกว่าเยอะ เพราะหักล้างทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มากมาย เหมือนกับตอนที่ประชาชนเริ่มโกรธแค้นและทำหน้ากากแจกกันเอง ทำให้ความต้องการหน้ากากอนามัยลดลง นี่ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดแบบเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม DrToyสปอยล์ธุรกิจ